โอ้ยหอมแล้วหอมแล้วหิวขอแล้ว สุดยอดครับสุดยอดครับ นี่ครับ อาหารสุดเด็ดครับ หลังจากผจญภัยมาแล้วครับผมพี่น้องครับ เสียงนกยังก่อพันหมด เสียงนกยังก่อ ห้องยังไงก่อ โอ้ ห้องไหม โอ้สุดยอดสุดยอดครับ ลุ่มสามคนเลยนะครับผม
ผู้ใดตกผมก่อนเลยวะ
ไป โอ้ยตายตาย ครับผมสวัสดีครับผมช่อง
ครับสวัสดีครับ
YouTube คนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบครับ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้สิบห้าไปใส่เบ็ดปลาไหลครับที่หน้าน้องครับจะให้พานต้อมกับพานหมดพาไปใส่ปลาไหลเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอาทิตย์แล้ว
บ่ได้ใส่โดนแล้วครับผม
ครับค่ายากยากหน้าอยู่ครับนี่ครับแม่เฒ่าใหญ่ครับแม่เฒ่าน้อยนี่โยกาอยู่ข้างหลังนี่ครับผม
นี่ครับนี่
เดี๋ยวจะพาไปใส่เบ็ดปลาไหลครับก็ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับสิบเจ็ดนาฬิกาก็คือว่าหาโมงแรงๆกว่าแล้วมันว่า
หาแมลงมาทำเลยครับ
ครับไปเดี๋ยวไปใส่เบ็ดปลาไหลเลยจังไป ติดตามรับชมกันว่าสิมีโตให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับค่ำคืนนี้ครับผมแรงนี่แหละครับผมประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็กินครับเพราะว่าได้เงี้ยเขียนมาจากอ่าในหอยเขียนมาครับไปพี่น้องครับไป ไปครับผม ไปเดพันหมด
สุดยอด
งามบ่ครับ
ครับ
เขาหน้าปังครับอ่านี่นะครับอยู่ให้น้อง
สุดยอดเลยพี่โอ้
เจ้านายก็ได้เกี่ยวแล้วครับผม สิ้นเดือนนี่บ่พัน
แม่ครับ
เนาะ
งามค่ะเขา
นี่ครับเขา
เด็ดเด็ดเด็ด
หน้าปังรอบสอง พันหมดว่าที่เด็ดเลยบ่
ครับ
ครับผมครับตอนนี้ก็มาฮอด หมายนะครับ หมายที่ว่าจะใส่ปลาไหลครับเด็ดปลาไหลเอาไปผัดเผ็ด อันพันหมดว่ากับพันต้อมมาแม่นบ่พันต้อมไม่ใช่ล่ะ พันต้อม โอ้
โอ้ยคนหล่ออะไรมันไม่เห็น
เพิ่นว่าสิใส่ไปผัดเผ็ดเด้จากโลกาเมื่อยๆมาแล้ว ครับ แรงนี่พอได้พอได้พอได้ออมบ่
คือเป็นตะมุดขักมุดเนี่ย
โอ้ หมดคักแห้งคักเลยครับ
เอ้ยหัวหน้าโชว์ฝีมือข่อยมึงนะ แก้วพี่
นี่ครับ
เดยเดย
ครับ
ขน้อย
ระดับพันต้มนี่ถ้าว่าได้ก็ จักสิว่าอย่างไรล่ะครับขี้ต้มหล่นหัวกันนะครับผม คุณปาเรียนสิ
หนู
พ่อหรือเปล่าพ่อ
พอแล้วครับ
ได้เงี้ยยังมากนี่ครับ
เนี่ยเจ็ดครับ
นี่เขียดหมูพัดไอ้ในหอยเส้นเท่
ใส่ยากยากช่วงนี้ฝนบ่ค่อยตก
ใส่เขียดพันหมด ครับนี่ครับของเด็ด ขอบคุณนายหอยเส้นนะครับเอามาฝากครับผม ครับเนี่ยเขียดหมูครับกบหน่อยกบหน่อยกันเลยเพิ่นว่ากบหน่อยหลายหลาย เขียดหมูครับเขียดหมู ครับ
ถ้าเป็นทางอื่นบอกว่ายังกบหน่อยให้บุ้ง
พอ <laughs> เสียงนกฮ้องแล้วครับผม
ที่ว่า
คือบ่ล่ะ
คือแต่ว่ามันเอาหูนี่ดีกว่าว่ะ
เออใส่รถว่าจะ
หูเลย
สัญชาตญาณโจนั่น
มีสองหู
ผมในพันใหญ่ครับ
อย่างเดียว
พันต้อมครับครับแห่งบ้านพันขางครับ
เอาหูนี่ เอาหูนี่ดีกว่าเหมือนกัน
มีสองหัวพัน
นี่มันขึ้นถึง
อันใหญ่พัน
เห็นว่าพอแล้วแยงอยู่บ่
เดี๋ยวใส่เป็นตัวอย่างจาก หลังสองหลังนะครับผมเดี๋ยวจะตัดลงมายามเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปนอ่ะ
ก็เบิ่งวิธีการใส่กันครับพี่น้องครับผม
ปนเอียนได้บาทนะ ปนเอียนได้บาทนะ
เบ็ดบ่ได้พัน
เบอร์สิบสี่ครับ
ครับ
สายเหรียญบ่หมงคือเก่าเหรอครับ
ใส่เหล็กบะมงคือเก่าบ่
แม่นครับ
เบ็ดเบอร์สิบสี่นะครับผม ใส่เบิ่งดวงเป็นนะครับผม พาใส่ใส่เหล็กยังคือพันกันซาเลยครับใส่เก่าตัวนี้
แม่นครับมันถึงแล้วก็ต่อเรื่อยๆครับ
อืม
บ่ได้เอาถิ่ม
แสดงว่าโชคชนไป
แม่นครับ
เบ็ดไอ้เบ็ดไอ้ชุดนี้
แม่นครับ
โอ้ยอยากกินเอ้ยอยากกินปนปนเอียน
ปนเย็นบ่ <laughs> โอ้บ้านผมบ่มีปนเย็นนะครับผม <laughs> ขันบ่ต้มกับผัดเผ็ดเนาะ
คันผู้ใดมาเบิ่งใหม่ก็มาเบิ่งวิธีการเคี่ยวเหยื่อนะครับ
อืม ครับอ๋อพันต้อมจะบอกวิธีการเกี่ยวเหยื่อครับผม
เหยียบเหยื่อครับ
ครับนี่ได้เขียนมาพันหมดอะส่งมาแล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว โอ้น่ะเดี๋ยวมันเขียดมันบ่หลายตัวครับ ที่เสียบ
ครับ คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับบ่มีดราม่าเนาะครับผม
นี่ครับ
ใส่เครื่องตัวมั้ยครับนี่เขียด
ใช้ขาเดียวครับ
ขาเดียวพ่อเขียดตัวใหญ่
นะครับ
ครับ
เบียดเท่ากับสิบกว่าหลังเขียดก็มีพอสิบตัวแล้วครับ
ครับบอกบอกวิธีทำเลยครับผม
นี่ครับ ยังว่าเสียบก็เสียบไปน้ำนี่ครับก็ยังว่าเสียบผีเดียนนะครับ ปึ๊บ
โอ้อันนี้ขามัน ครับ สีกหนังออกจังหน่อยมั้ยครับ
นี่ครับ แต่ว่าปลายเบ็ดเขาเสียงไว้ยังหน่อยนะครับ
ใส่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 
นี่ครับปลายเบ็ด
อ๋อเสียงไว้กันกันมันกินแล้วมัน
แม่น ยามมันย่ำพอมันคลายเลยดิ
อ๋อมันแทงปากแทงคอมันสิไข่
หามันตัวใหญ่ครับแม่น
ครับ
นับหนึ่งเลยครับหลังนี้
ครับก็ หลังแรกครับสีแหกหมานบ่ครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ <laughs> เป็นมาพันต้อม
แม่นครับ มื้อนั้นก็วุดวิดพอดีนะครับหาตัวเหยียบไม่ได้ถึกหล่นหัว
<laughs> ผม เกือบเป็นถึกโดนหัว หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานคนบ้านนอกนะครับผม ครับอยู่ให้อยู่หน้าครับอยู่ทงอยู่ทาครับนี่ ครับบรรยากาศอยู่หน้า ครับหน้า อ่ากะ หน้าพออีกเมียจอยนี่แหละครับผม
ตรงนี้เดียว
ใส่เลยครับ เอาไปเลยครับผม
เอาแบบหางอันขวดน้ำที่
เอาแบบมันนี่ผัดเผ็ดได้เลยพัน
บางงางเลย
ได้ครับ
โอ้
แก้ว
เขียวครับหลังแรกเร็วแล้วครับผม
ครับเดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนยามอีกเทียนึงครับผม
ไป
มาครับไป
ครับพี่วะ
เอาอีกอีกอีกหุ้ยพันเป็นตัวอย่างเนาะ
หลังนึงบ่ครับ
ครับครับไป
ไปครับ
เป็นตัวอย่างก่อน อีกหลังหนึ่งเดี๋ยวจัง
คือหก
มาเบิ่งกัน
โอ้พอดีเลยหกนาที
ครับพ่ออีกแล้วหูหูสองครับเดี๋ยวใส่หูสองแล้วจัง อ่า ผ้ากันใส่ให้แล้วจังลงมายามเด้อพี่น้องจังมายามเทื่อเดียวครับ ใส่เป็นตัวอย่างครับ วิธีทำก็คือเก่าครับ
นี่ครับ
นี่มาพันต้อม
ใส่คือเก่าครับ
เกี่ยวเบ็ดเงี้ยเขียดเข้าไปกับสิ
ไปเบิ่งคลิปอื่นเขาใส่เนี่ยหมูเขาก็กินดีอยู่หรอกครับ แต่ว่าหมูผมเอามาใส่แล้วรูปครับ <laughs>
<laughs>
หมูสไลด์แพ็คละร้อยแปดสิบครับ
มากินเนาะ
ได้ตัวหนึ่งหรือสองตัวมือ
ได้ได้สองตัวครับ
ใส่บ่แม่นหน่อยใส่สี่สิบกว่าหลังหลายหลายหลายที่สุดเลยแต่เขาใส่มา
ใส่สี่ เนื้อหมูแมนใส่สี่สิบหลัง
แม่น
ครับแต่ว่าปลาไหลกินสองตัวครับบ่คุ้มครับพี่น้องครับผมสู่เงี้ยเขียดบ่ได้ครับผม
แล้วก็มันก็กินซ่าผมครับ
แมนกินสาผมมันบ่เข้าเขาจะเงี้ยเขียดโม่ครับ
แต่มันกินมันก็ตัวงามอยู่แต่ว่ามันบ่คุ้ม บ่เคยใส่เบ็ดหลายปานนั้นจังซี่ คันใส่สี่สิบหลังยังคิดว่าก็สองโลขึ้น
แมนถ้าสี่สิบหลังก็โอ้ มันมาหน่อยเดียวครับ
ตัวสิหาหูได้
พอเลยครับในปลานะครับในอุ้มในปลานะครับผม
นี่ครับ
หูสองครับผม ใส่เป็นตัวอย่างสองหลังเนาะพี่น้องครับผม ต่อไปก็จะ อ่าถ่าลงมายามเลยครับคลิปก็ตอนนี้ก็ประมาณจะโมงหรือประมาณหกโมงแรงหกโมงกว่าป่ะครับ
แม่นครับ
สิบแปดนาฬิกากว่าครับเดี๋ยวประมาณค่ำๆก็ ลงมาไต่ยามครับพี่น้องครับผม ยามยามคืนครับประมาณทุ่มกว่าถ้ามันมีตัวก็สิเพชรพัดเพชรกินอยู่บ้านเนาะ ครับ
แม่นครับ
บ่ต้มเพราะเพราะว่ามันมันมันกินเหยื่อไหมเขาก็สิพัดเอาดอก
ผัดเป็ดแซ่บๆพริกไทยอ่อนๆเดือยเดือย
แมน พริกไทยบ่มีใส่หยังหือ
อันนี้
พี่เกียงเลยครับ
ใส่พริกแกงเอาเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวครับรอบอ่าหลังสองก็ เรียบร้อยเนาะพัน
เดี๋ยวไม้ก่อนครับ
คุณไม้ไว้อยู่
จังบ่ได้ดึงเบิ่ง
เอากินตัว
ไม้ไม้ไว้พร้อมครับเวลามันดึงเขาสิได้สังเกตเบิ่งว่า
มันดึงบ่ดึงเฮาจังฮู้จัก
ครับผม
เฮาสิมาดึง
อยากที่ปังงังแม่นแล้วดิ
แม่นครับ
เมียนครับ
เตรียมตัวลงน้ำโลด
ก้นกระป๋องสี่บางงานก็ได้รุ่นแล้วครับผม
ไปครับ
ไปเดี๋ยวจังลงมายามกันเทื่อเดียวครับพี่น้องประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ
ครับผมประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับใส่ทีมไว้ก่อนเดี๋ยวซอยกันใส่ให้เรียบร้อยก่อน
ครับผม
ไปครับผม ครับก็มาหอดไม้เลยครับไปครับ
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ
กะวันที่สิบครับวันที่สิบวันอาทิตย์ด้วยครับผมกะใส่ไว้วังแรงนี่กับมายามเบ็ดปลาไหลกันต่อครับไปอันนี้อันนี้ในหอยเคียนครับพันหมดครับ
ที่โลนคือบ่ได้โลนครับมื้อนี้
ครับแล้วก็อ่าพันต้อมครับไปพยายามเบ็ดที่เขาใส่ไว้วังแรงนี่ครับผม จากอ่า
หลังแรกครับ
จากที่เฮาอัน
กะที่หนึ่งครับ
โลกาแล้วบ่
บอกเลย
ใส่ คือบ่ ครับพาตอบว่ามีตัวครับ
ดิ้นเลยครับ
กองกองกลจุดผูดครับ
ดิ้น แม่ครับ
นี่กระปูครับพี่น้องครับผม
แม่ครับ
ดินดินเลยบ่แม่นบ่แม่นบ่
นั่นดิ
โอ้พี่
ยังดิ้นอยู่นั่นดิ
มาน่ะ
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงกุกกักกักเลยเฮ้ย
เสียงมันทำอยู่ พี่พี่
ฮะ
มันสอดพุ่น
ขยับจัน
ฮะเสียงไหนท่าน
บอบอ
ขยับจันนี่ขยับจัน
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งสิดึงให้เบิ่ง
ครับเอามาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พันต้อมดึงก่อน
มึงกันนะเอามึงกันนะ
มาเบิ่งกันนะ
คว้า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 ใส่เพิ่น
มีตัวบ่เนาะครับผม หารุ่นครับ
นี่ปุ๊บปุ๊บปิ๊กปิ๊กใช่ไหม
อยู่กับทีมงานครับผม
อย่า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 เอาขาลงน้ำ
ครับครับครับ
ครับครับครับ
เมืองพันต้อมโจกแล้วครับผม
เอาละครับพัดกันเสร็จแล้วครับ
มีรุ่นบ่เนาะครับนี่
ไหนเนาะครับ
เพิ่นว่า
มันมาทอดพี่บ่
เหยียบบ่ฟังเพิ่นบ่
โจกได้บ่ครับ ว่าให้โจกบ่ครับ คือแพงแห ให้ผมโจกใส่บ่ เอาครับครับโอ้ย คนละลอยอย่างนี่คือครับ
มีตัวอยู่บ่พันต้อม บินบ่
เอาโจกใส่ครับพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นทั้ง
เอาไม้ทางดีกว่าไม่ต้องโจบอกไม้ไร
เอาเด้อผมสิทางเด้อ มึงเด้ออย่าเดมือมาเด้อโอ้นี่ฟอดมันฟองน้ำ
ครับ
นี่ฟองน้ำมัน
แล้วครับ ในหอยเข็นโจกรัดทั้งคนครับ
โอ้ยมันน้ำโลบ่
ถารุ่นครับถารุ่นครับ โอ้ใส่ทีมงานสามคนครับวันนี้ครับ โอ้จ้าจ๋าครับจ้าจ๋าครับ ถารุ่นครับพี่น้องมีตัวครับ
มือเบิ่งก็ได้เอาเอามือออกมามือออกมาก่อนได้บ่ มือมือออกมาได้ก่อนก่อนได้บ่ มือมาหอดใส่
ครับ ครับ
มือมาหอดใส่เขามาพี่มันมาลาดพี่มันมา
มาเบียดขึ้นหน่อยเนาะ
เอาเอาเอาแท่งรัด
นี่นี่ปลาไหลอยู่นี่
ใส่อยู่ใส่
นี่ไป
ใส่เบิ้งดู
เออก็เปิดเปิด
อยู่เทิง เอ้ยอย่า มันนี่คือเบ็ด
ไม่ถือตัวเลย
มันนี่ตื่นพี่
สมวกสมวก
เอาไกลพี่
เอามือออก
ครับ
เอามือออก
ครับใจเย็นครับใจเย็นครับค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดครับ
บ่ได้ ถึกรวนหัวนี่แล้วนี่
โอ้ที่สิโหลนเจ้าข่อยบ่ได้รับคำท้าเจ้านี่
เป็นไงพัน
ถึงแล้วครับ
ถือเลี้ยวถือเลี้ยวครับเดี๋ยวมันยัง
แต่ว่าหมากเบ็ดเท่าหน่อยครับมันจะขีด
แต่ว่าเบ็ดดวงน้อยยันหลุดบ่
บ่บ่เจ้าจับไว้เอามือเอามือยาวๆเข้าไปดึง
อย่ามันล้าครับ เอาไม้ทางกันหมดไปหางาใหม่มา
บ่เอามือยาวให้ปลาโมดดึงเจ้า
หมอมวนมันดึงมาหุ่นเลี้ยงดอกย้ำ
เออหูอยู่
บ่ปลาไหลมันสูบบ่ทันหมดหมดอยู่เดี๋ยว
เออมามาหูอยู่ นี่แหม่
พี่แม่เต้าทางพุ่นแม่
แขนเจ้ามันสั่น
สู้กันเลยครับทีมงานครับถารุ่นนะครับว่าสีตัวใหญ่ครับ
โอ้นี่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 แลดน้ำขึ้น
จกรัดดูก็ไม่ห้อย
เอาด้ามมันทาง
โจกรัดบ่ได้ครับนี่ไป
ขันแข็งรัดมันขาดไปก่อน
เมื่อกี้ตะปูหน่อยบ่มาเข็มเมียเข็มเมียมาเมีย
ธรรมดาตี
จับตัวได้กระแทงมันเลยเมีย
ตีตะปูเข็มหมุด
แม่นครับตรงนี้ตะปูไอ้เข็มแทงปลาไหลครับมันบ่ได้เอามาครับเมื่อกี้ลงมาจากกระท่อมครับผม
ครับไป ว้ายปลาไหลหาวหยัง ของไม่เกียด
โอ้ยแม่งเอ้ย
ปลาไหล
เฮ้ยคือตัวใหญ่เลยวะ
กูโจกลงไปควายเลยควาย
ครับผมเป็นยังปล่อยปล่อยสู่ธรรมชาติครับผม
ไปยังวะรู้ยังวะ มันโดนเพชรปลาไหลไม่รู้
โอ้ย
ปล่อย
เอ้ย
ครับคลิปคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับไปครับ
เพิ่งมาโดน
ถืองูครับพี่น้องครับปล่อยสู่ธรรมชาติครับ
ครับผม
โอ้ยวันเป็นปลาไหลครับงูตัวงูป่าครับงูงูป่าครับพี่น้องครับผม
หมูตัวเสียง
ปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่น
ทิม
ครับ
อย่าขาดมัน
ปล่อยปล่อยสู่ทางปล่อยไปเพิ่นอย่าอย่าเอาพึ่งเบ็ดออกก็ได้ต้อม
มันทำ
ต้อมต้องเอายกไม่พึ่งพึ่งต้อมพัน
ไปปากกันสิ
ครับผม
ไป
ไปไป
โอ้ว่าเป็นตัวใหญ่ครับ
มาไหลหาวอย่างสัวกู
ไปไปได้คนน้ำหนานี่
กูว่าแล้วของไม่เจ็ดวะ
ครับ ก็ก็ก็ยังมาครับไอ้เวอร์ชันนี่ก็จะใส่ใส่เมียเขียกับมีงูกินแหน่ปลาไหลกินแหน่ครับผม
โอ้ ของเสียแม่ชุดเดียว
ลุ่มสามคนเลยนะครับผม
ตัวเหลือของตัว
โอ้
ไม่ผู้ใดตกหลุมก่อนเลยวะ
ไป
ออกออกฟอง
เริ่มเริ่ม
ฟองจะของ
โอ้ยตายตาย
อย่าเลย
มวยไปตกหลุม
อันพี่น้องกระถางเบิ่งอยู่
โอ้ย
เนี่ย
จ้าจ้าครับจ้าจ้าว่าไม่ได้กล้าโฉกจะคนเลยวะ
ห้วยกว่าเป็นประตูใหญ่เนาะดึงมึบมึบอยู่เนาะมันว่า
ถ้าเป็นตัวพอดีได้พันเสีย
แต่ทีมงาน ครับไปเบื้องหลังต่อไปครับ
นั่นไหนอยู่นี่
นี่
หลังต่อไปครับ
มา
โอ้ยอย่าเด้อ
มา
เฮ้ยคนไหนที่ทนเลย
คนไหนที่ทนเลย
ครับตามพันต้อมไปต่อครับผม หลังแรกก็มีดุลนะครับผมโอ้ ตัวใหญ่ครับเฮ้ยกระป๋องเสียป่ะครับ
บัวครับ
ตกใจครับ
มึงเด้อบาดมึงมึงบ่ได้หรอมึงเหรอวะนี่ดีกะทิกะหาไว้ให้นะ
ใช้จะหลังอยู่นี่ คือห่างแท้
นี่เบียดอยู่หมดมัน
คือห่างมึงดู คือห่างแท้
อยู่หูน้ำบ่
โอ้กระป๋องมาสิ ห่างนี่นี่
ถามเพิ่นตัวผู้เพิ่นใส่
นี่หมด
เห็นไหนคนมีไฟเนี่ย
นี่กระป๋องอยู่ทั้ง
บ่เห็น
เห็นบ่
เอ้ามันบ่เห็นเนี่ย
จกเบิ่งเนี่ย
ครับ
ที่ว่า
ทารุณครับทารุณ
มันย้ำเลยนะห้าลังยางคือจกผู้เดียวเนาะ
ไปต่อครับไปต่อ
คือว่าหมดมันจกซ้ายเนี่ยคือประมาณเนี่ย
มีรุ่นบ่ มีรุ่นบ่ เบิ่งครับเบิ่งพันต้อมเบิ่งเบิ่งกล้องเขากล้องกล้องเขานะ
กูประมาณนี้แต่อันเดียวแล้ว
กล้องเขานะครับผม
กูว่ามีแต่อันเดียวแหละนี่
เบิ่งพันต้อมดึงนี้แล้วครับผม
อืม
กระโดดครับ
เจ้าโดนหัวเถอะคุยบอกก่อน
จัดจัดจัดมาเลยนะถือจัดมาเลยนะกูว่าจัดเนี่ย
ครับ ทีมงาน โอ้ก็ได้ถืองูครับเมื่อกี้ปล่อยปล่อยเพิ่นสู่ธรรมชาติเลยครับ
เดี๋ยวงูเขาท้องเลย
อันนี้ก็ เอาเอาบ่เสียบต่อเลยบ่
เสียบแล้วเสียบ
ครับไป
หมูเพิ่นเสียบเพิ่นวันใช้แล้วมือเจ้าเพิ่นก็บ่ยำเที่ยงหุ่นที่ยังไม่ยำก็ไป
ไปต่อครับไปต่อกับนายพันครับสามนะสามนายพันครับฮะ
ได้ไปโดนหัวป่ะครับ เนี่ยอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบงูพอดีตัวนี้อืม
ใส่ใส่กล้องมึงเนี่ย กล้องมึงเนี่ย
นี่ สิลากเขาทุกทาง
ใส่ใส่ในหัวเข็นใส่ให้กล้องมึงนะครับ
กระสอบได้อยู่นี่จักสิได้บ่ได้
ให้กล้องมึงนะครับใส่ใส่พันต้อม
นี่
ใส่ใส่
เพิ่ม
โอ้โหกระปูครับ
มันหลุดแล้ว
นี่ครับกระปูครับผม
อย่าอย่าไปแทงอย่าไปแทง
บ่ได้แทง
มันจะดิ้น
เอาเอาลองมือครับเอา
นี่กระปุกเขียดไหม
จับเอาครับ
มันสิมาพี่
เฮ้ยมัน
พันต้อมลองมึงครับว่ามีตัวบอครับ
มึงอยู่ทางเป้งน้ำมันต้องทะลุอยู่แล้ว
หลังสองครับ คือบอ
บ่คือหรอกครับว่าไงปัน
พุ่นน่ะแม่นแล้ว
โอ้ ดูดครับ
โอ้ยเพิ่นว่าบ่เคยถือของใหญ่จักเที่ย
ครับไปหลังต่อไปครับ
น้อยเนาะเหี้ยแตกเหี้ยแตก
เอ้ยเอาขวบมา
ไปพี่น้องทารุ่นต่อครับผม
นี่ทั้งกระสอบนี่ทั้งถุงยาง
ครับ
เอ้าดึงยางเหี่ยววัน
เป็นไงพัน
พอปานใดครับ
ครับบอกกันเด้อถ้ามันดึงน่ะสิได้เข้าไปไทยครับผม
ตอนนี้มันตายมั้งแม่น
โอ้เหงื่อเบิดดีแล้วครับพี่น้องครับผม
นี่กูสิคือสิสิเก็บตบอยากเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวก็ได้โลนครับใจเย็น
ไปครับ
หาเบ็ดบ่เห็นได้ด้วย
ลุยต่อครับลุยต่อพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
ทำทรงคือหยัง
เอาไปคนน่ะคนบ่ฮู้เนี่ย
มันนึกบ่มันดึงบ่
ใส่
มันดึงบ่ขันมันบ่ดึงแสดงว่ามันบ่ติด
แน่นอยู่
เห็นบ่
เฮ้ยต่อม
มันลากเงี้ยไป
มันมันดึงอยู่บ่โอ้พันหมดว่าดึงอยู่ครับ
มันดึงอยู่บ่
เอาให้ลองพันหมดลองเบิ่ง
พันหมดครับพันหมดครับพันหมดครับถูกครับอ่ะพี่น้องขารุ่นครับขารุ่นครับผม
ทาสันดอกว่า มันดึงบ่มันสูง
ค่อยๆค่อยๆเด้อครับ
ค่อยๆหมด
อย่าอย่าไปดึงเชงอย่าไปดึงเชง
อืม
ไล่ไล่ไป
คันดึงบ่มาเขาจกหาเลยเพราะว่ามันห่างงานอะไร
พันหมดครับ
สู้บ่หมดมันสู้บ่
ขารุ่น
เขาสั่นๆดอก
มันติงบ่มันติงบ่มันบ่ติง
อย่าว่าหลุดเด้อ
มันบ่ติงหมดล่ะ
ใส่กัน
คือเขาปลา
โอ้หลุดดีแล้วครับผม ครับเดี๋ยวเบิ่งถุงแยงครับถุงแยงถุงแยงถุงแยงมีสีเขียดครับผม
หมกเฉียดใส่พริกไปพี่น้อง
ไปเบิ่งครับ รุ่นต่อครับพี่น้อง เอ้อเหงื่อคือหลุดบนทุกหลังป่ะ
ใส่ผิดสิ กัดปลาน่ะเอ่อย่าน้ำของมันสิอย่ามาใส่สิงัดใส่หูตัว ทิ่มเลยพุ่นเลย ลงให้นะ
ครับ ไปยามกันต่อครับพี่น้อง
ปลาเยันมันขึ้นไปสูงแล้ว
กดเยอะจักลุกนี่ครับช่วง
บ่เฮ็ดไม้ไว้เนาะ
เป็นไงคนหนักครับผม นี่เนาะบัดปวดกระเทีย อื
ตามนายพันไปต่อครับผม
ชีวิตคือลำเค็ญเห็นเนาะ
ไอ้ว่าใส่หลายหลังอยู่เด้หาบ่เห็นหาขวดบ่เห็นวะ
ชีวิตคนเฮานี่ลำเค็ญแค่คนให้ขนมต้มเลยเนาะ เอ้า ไหทองคำก็มาบานนี่ เบิ่งเด้อไหไหปูนเด้อนี่ครับบนไหทองคำเด้อ
พยายามต่อครับ มีตัวให้พี่น้องมึงบ่ครับวันนี้ครับผม
นี่ย่านนี่ตัดเด็ดเกียดที่โมย
ไม่รู้เด็ดบ่ครับ
ครับ
บ่นะแต่เก่ากับวันที่หนึ่งแหละแถวนี้
นี่ มันบ่คือกันดิหน้าฝนกับหน้าแล้ง
ถ้าเบิ่งครับ
หน้าฝนกับหน้าแล้งมันต่างกันดิ
เมื่อกี้เขายามจากหลัง
โอ้คู่นี่เฮ็ดเพิ่งเกิดที่ดี
ฮะ เมื่อกี้เขายามจากหลัง
มัน ได้หาไปเฮ้ยคิดเหรอ
มันหากว่าเนาะ
คิด
แม่นบ่ เป็นไงพัน ฮะ
เอาไปหัก
มาเป็นฮัก
หูโตเลย
โอ้ เสยตื่นเพิ่นบ่
เอาเงามาต่อ
เอ้ยโอ้ มาเป็นฮัก นี่ดิ บ่
มามา
บ่ถึกบ่
เจออะไร
ครับไปต่อครับ
เนี่ยไปนี่
นั่งนั่ง
หน้าแล้งกับหน้าฝนนี่มันบ่คือกันที่เยี่ยมมัน
ลุ้นต่อลุ้นต่อ
พยายามเบ็ดที่หลงไปเลยสิได้เกียนอยู่นี่เลยคิดหลัง
เพื่อไม้เฮา ฮอดใส่เลย ไปครับไปลุ้นต่อครับพี่น้อง
มาเออเสร็จเนี่ยครับเนี่ยมาครับไปหลุดไปหลุดน้ำกันต่อไป
เอา
ไป
เออไป
จะยากถึงนะ
ไอ้ชีวิตคือร้อยรักโฉนด
ครับไปครับ ต่อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เฝ้าครับ เฝ้า ตัวแรกก็แหกมันนะครับ <laughs> เป็นประพันธ์หมด
แม่นะครับ
ครับ
เนี่ยกันเนี้ยแล้ว
โอ้
บอกพี่น้องมึงคิดด่วนหัว
ครับ
ล้มยังไม่เดือดเลย
สิหาแนวเฮ็ดกินแนวอื่นครับกับกับข้าวแรงนี่ครับ
คนเกลียดโอ้เกลียดอะไร
คำนี้ จากมาจากโลกากับพามา กันไม่เฮ็ดคลิป ว่าสิมีตัวพี่น้องเบิ่งบ่มีครับ เดี๋ยวไปหาอัน เฮ็ดกับข้าวกินครับผม แนวอื่นกินไปพี่น้อง
บ่บ่บ่ทุบทุบเห็ดเพียงไม่เท่าเลยจี
พนวด เห็นยังครับผม
ครับ
เก็บกะเพราบ่
ครับ
เก็บกะเพราไปใส่ไอ้วาจพัดเผ็ดไก่ครับมื้อนี้ค่ำคืนนี้ปลาไหลบ่ได้ครับผมก็จะไปกับข้าวกินอยู่บ้านเนาะพัดตอนเนาะครับผม
นะครับยามรอบนึงแล้วครับ
ครับ มาเป็นหยังครับผมเดี๋ยวไปกับข้าวกินครับมัน
ช่วงเช้าก็มีครับ
มันมันมันอ่าผิดพลาดทางเทคนิคอากาศบ่ค่อยดีปานใด
เนี่ยครับ
อืมบัดนี้เบ็ดกระหลูดน้ำครับผม
มาเบ็ดบ่ค่อยดีเนาะ
ครับผม
บ่หมานให้ซื้อหรอกครับบ่ได้โทษหยังหรอกครับ
ครับเดี๋ยว มันหวานเดี๋ยวเขาไปกับข้าวกินที่บ้านดีกว่าครับผมเข้าบ้านเข้าบ้าน
แม่นเดี๋ยวจะออกมายามไหมครับ
ครับผม
ครับผม
ไปครับผม ครับก็หลังจากมาประจนภัยมาสิบเอ็ดปลายมากับทีมงานก็ ไม่กับข้าวกินเนาะพัดเนาะ ครับนี่ก็สิกะเพรา อ่าผัดเผ็ดผัดเผ็ดไก่ครับ นี่ครับได้กับผัดเผ็ดไก่มา ก็เฝ้าเนี่ยสมาไปประจนภัยเนาะพัน อืม ทำไปประจนภัยมากครับมื้อนี้ครับ ไปปัสสิมาหุงข้าวผัด อ่าเผ็ดไก่ครับผัดกะเพราไก่ครับ ปิดท้ายครับผม ครับก็ มาถึงอ่า การขัวไก่ครับเอาซอสใส่เนาะ หั่นเครื่อง จัดการได้ห้อง ผัดกะเพราไก่ครับ หอม ครับ จ้าจ้าครับจ้าจ้าหอมแล้ว ไป ครับ เริ่มหอมแล้วครับเริ่มหอมแล้ว เชฟเชฟหมดมาเองเชฟพันหมดครับ สีสัน ได้การได้การ คน โอ้ยหอมแล้วหอมแล้วหิวขอแล้ว สุดยอดครับสุดยอดครับปลาไหลปลาไหลก็ได้ขัวไก่ครับวันนี้ อีพี่นายพอไหมครับผมตักใส่จานเท่า สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับ อาหารสูตรเด็ดครับ หลังจากผจญภัยมาแล้วครับผมพี่น้องครับ ครับ หลังจากไปผจญภัยมากกับ เด็กผัดเป็ดไก่ครับเดี๋ยวอีพี่หนาจะพอกันไหมครับ ครับในห้อยแค่ครับผม
ครับผมวันนี้ปลาไหลพอดีกินแล้วครับ
ครับ ครับผมอ่าพันโนครับผม
พันตอมเฮ็ดเสร็จแล้วครับ
ครับครับ พันตอมรักนี้ไปอาบน้ำแล้วเฮ็ดสินแล้วครับผมเอาพันทีมยกพูดนะครับผมครับอีพี่นายพอไหมครับผมวันนี้ครับ สุดยอดสุดยอดครับ
กินยังไงครับ
นี่เอาไว้พันตอมเป็นเป็นเป็นอ่าพันนะวันนี้ <laughs> สุดยอดครับสุดยอดครับเราเจอกันไหมครับผม
ถ้ามันเสด็จ